โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ คราวนี้อยู่การอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ RoV ที่อัพเข้ามาในวันที่ สิบหก นะครับเดือน สี่ นะครับก็มีอะไรปรับกันไปบ้างนะมารับชมกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้ก็จะมีเรื่องของ Auto Change นะแต่ดอยข้ามมาเรื่องของการปรับสมดุลฮีโร่ในเกมก่อนนะครับครับมาดูในส่วนของตัวคิวกรอสครับตัวแรก ตัวแรกครับคิวกรอสครับโดน nerf ในเรื่องของค่า slow นะครับของ skill หนึ่งนะไอ Sea Spear เนี่ยอันเนี้ยมัน slow น้อยลงนะปกติมัน slow ได้มากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลสุดท้ายนะครับแต่นี้กลายเป็น slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกเลเวลก็คือทำให้ความสามารถในการ slow ของคิวกอสเนี่ยมันน้อยลงนะครับในช่วงของ late game นะฮะ แต่ในส่วนของ damage เนี่ยดอยมองแล้วนะครับมันปรับเปลี่ยนไปนิดเดียวนะก็คือตัวของ base damage เนี่ยมันน้อยลงนิดหนึ่งจริงๆนะครับเวลแรกจาก ร้อยเอ็ด เหลือ ห้าสิบ แต่ว่าการอัตราการคูณไอตัวของ เอ ดี เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจาก ศูนย์จุดหกห้า กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คือเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้า คือเยอะมากนะครับเพราะงั้นดอยมองว่าในเรื่องของ damage น่าจะไม่เปลี่ยนน่าจะแรงในแนวเดิมอาจจะแรงขึ้นด้วยนะครับถ้าเราออกของพวก damage เยอะๆนะครับท่าหนึ่งจะแรงขึ้นนะฮะ โอเคครับมาดูในส่วนของ skill สองครับ skill สองมีการ nerf นะครับ damage ในเรื่องของการตีจังหวะที่สามคือปกติเนี่ยตัวของคิวกอนเนี่ยเวลาเราตีสามจังหวะเนี่ยมันจะมีตีธรรมดาไม่กด skill นะมันจะมี damage เวทแถมให้อ่าเขา nerf ในส่วนนั้นออกนะก็คือทำให้ damage ช่วงนั้นน้อยลงจากปกติเนี่ย damage สองร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็อัตราการคูณ damage เนี่ยก็คูณน้อยลงปกติมันจะคูณอ่า ศูนย์จุดสาม extra physical damage อันนี้คือพลังโจมตีที่เพิ่มเข้ามาคือไม่รวมกับ base damage ก็คือจาก rune จากไอเทมเท่านั้น อันนี้คือ extra นะที่เพิ่มเข้ามาอ่ะครับแล้วก็มีเรื่องของการกด skill สองเนี่ยเวลากด skill สองเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับก็คือ nerf ในเรื่องของเวลายังไม่กด skill แต่มา buff ในส่วนของเวลากด skill แล้วจะตีแรงขึ้น ปกติเนี่ยกด skill ก็ตีได้สองร้อยยี่สิบห้านะครับเวลเวลสุดท้ายอันนี้ตีได้สองร้อยห้าสิบก็คือเอา ยี่สิบห้าตรงนั้นนะครับมาบวกตรงนี้แทนนะฮะก็ในมุมมองดอยมันมองดอยมองว่ามัน buff นะเนื่องจากอ่าตัวคิวกอสเนี่ยมันเน้นตีตอนที่มี skill สองมากกว่านะเพราะงั้นมันทำให้ตัวคิวกอสเก่งขึ้นนะเรื่องของ damage นะฮะแล้วก็มีการ buff ในส่วนของการรีเลือดนะครับ buff อันนี้ buff เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเวลแรกเพิ่มมาสิบไม่ค่อยเห็นผลมากนะติดที่เพิ่มมาเยอะๆก็คือเวลสุดท้ายนะเพิ่มมาสิบห้าเลยสิบห้าเนี่ยมันเยอะนะเพราะเนื่องจากคิวกอสเวลามันตีเนี่ยมันโดนหลายตัวได้นะครับเพราะงั้นหนึ่งร้อยเนี่ยโดนสัก สามสี่ เป้าก็ ห้าร้อย หกร้อยได้สบายๆแถมยังรวมยังไม่รวม R ศูนย์จุดสอง Extra Physical Damage หรือ Extra เอ ดี นะครับก็คือยิ่งพลังโจมตีเยอะก็ยิ่งดูดเลือดเยอะอีกนะครับมัน buff ในส่วนของสเกลเข้ามาด้วยนะ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วก็ทำให้มันดูดเลือดได้มากขึ้นอีกยังไม่จบนะครับมันมีการ buff ในส่วนของ cooldown ของคิวกรอสด้วยนะครับให้ cooldown มันน้อยลงนะครับปกติเนี่ยเวลแรกสิบสองใช่ไหมแต่รับนำเนี่ย skill นี้เนี่ย cooldown น้อยที่สุดนะจะคือเก้าวินะครับเมื่อก่อนมันเคย cooldown ประมาณนี้ดอยจำไม่ได้เมื่อก่อนมันจะใช้คู่กับเดวิลแล้วมันสามารถกดท่าสองรัวๆได้ดอยคิดว่าหลังจากปรับมาเนี่ยคิวกอจะเล่นง่ายมากขึ้นเยอะนะเนื่องจากการลด cooldown ท่าสองเพียงวิเดียวเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเล่นคิวกอได้ง่ายมากขึ้นจากการใช้คอมโบเดวิลนะครับประมาณนี้กันก็ดอยมองว่าคิวกอได้รับ buff ค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะมีแค่เรื่องของการ nerf ในเรื่องของการ slow นะไปไปต่อตัวต่อไปนะครับสำหรับอาดูอินครับอาดูอินอาดูอินเนี่ยมีการ buff ในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับให้มี cooldown น้อยลงนะปกติ cooldown แปดวินะครับเหลือ cooldown เจ็ดวิแทนนะฮะก็ buff มาครับใช้งานง่ายมากขึ้นนะฮะในส่วนของ skill สองของอาดูอินเนี่ยก็มีการ buff ในส่วนของ damage นะครับของโล่เวลามันจะสร้างโล่มันจะกระทืบเนาะกระทืบมันเนี่ยมันจะสร้าง damage มากขึ้นนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพิ่มมา เจ็ดสิบ กว่าหน่วย แล้วก็คูณ เอ ดี มากขึ้นนะกลายเป็น หนึ่ง หนึ่ง เอ ดี นะคือตีแรงเท่าไหร่ครับก็กระทืบได้ damage เพิ่มเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็มีการ buff ในการตี damage จริงนะครับเวลากด skill สองเนี่ยมันจะตี damage จริงได้ สาม ครั้งนะครับปรับมาใหม่แล้วก็กลายเป็นเวลแรก ร้อยยี่สิบห้าครับเวลสุดท้ายก็เป็น สองร้อยห้าสิบ แทนพูดง่ายคือเพิ่มมาเวลละ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับก็เป็น damage จริง สาม ครั้งนะก็แรงขึ้นนะครับแต่ โดยรวมอาดูอินดอยยังมองว่ามันเฉยๆไม่ได้แบบปรับเก่งขึ้นเท่าไหร่นะมันแค่แบบลด cooldown ท่าหนึ่งนะครับท่าสองแรงขึ้นประมาณนั้นไม่ได้ปรับเรื่องอื่น mechanic อื่นอะไรเข้ามานะสำหรับอาดูอินนะครับประมาณนี้ครับต่อมาครับมาดูในส่วนของตัวของแบทแมนครับแบทแมนแบทแมนเนี่ยมีการ buff ครับในส่วนของ skill สองนะครับให้มี การ heal ที่มากขึ้นนะดอยมองว่ามากขึ้นนะเพราะปกติ base มันสองร้อยแปดสิบใช่ไหมแต่ว่าสเกลมันแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับแต่นี้ base เหลือ สองร้อย นะครับแต่ว่าสเกลมันกลายเป็น หนึ่ง แทน คือมันเพิ่มมาเท่าตัวเลยของตัวของสเกลซึ่งแบทแมนเนี่ยส่วนใหญ่เขาเล่นกันเรียกเขาเล่น pure damage กันเนาะมันจะออกพลังโจมตีล้วนๆครับพลังโจมตี late game เขาจะแบบเจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยก็คือมันจะคูณเยอะมากนะครับมันทำให้แบทแมนเนี่ยช่วง late game เนี่ยเขาสามารถ heal ได้ค่อนข้างแรงมากนะครับในส่วนของ skill สองเนาะอ่ะไอปลาแบทแรงอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็มีการ buff ในส่วนของ skill สามนะให้มี cooldown ที่น้อยลงแบบเวอร์ๆเลยแหละ <laughs> นะเพราะปกติเนี่ย cooldown ช่วงแรกๆมันจะแบบสามสิบหก สามสิบ ยี่สิบสี่ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเป็น สามสิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ulti แบทแมนเนี่ย cooldown สิบห้าวิคือมันน้อยมากนะเราจะได้เห็นแบทแมน ulti แทบจะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะเพราะมันยังลด cooldown ได้นะสิบห้าวิลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือมันเก้าวิอะไรประมาณนี้คือมันลดได้ค่อนข้างเยอะมากๆทำให้เราจะเห็นแบทแมน wind walk แทบจะตลอดเวลานะก็ทำให้ตัวนึง ตัวมันสามารถเอาตัวรอดง่ายขึ้นนะอาจจะแบบว่าแบบล้วงแล้วสักพักก็วิ่งหนีหามุม wind walk ต่ออะไรอาจจะล้วงแบบแล้วก็ wind walk ออกได้ง่ายมากขึ้นเนาะประมาณนี้ก็สำหรับแบทแมนนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ต้องรอดูว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับแบทแมนนะครับ โอเค ตัวต่อมานี่ค่อนข้างไฮไลท์นะสำหรับจินน่านะครับครับก็ในส่วนของจินน่าเนี่ยมีการปรับในเรื่องของ skill หนึ่งเนาะให้มี damage ที่น้อยลงนะครับก็คือ base damage base เนี่ยน้อยลงประมาณ ห้าสิบ หน่วยนิดหน่อยนะครับแล้วก็สเกลเบาลงเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็คือเบาลงนิดนึงแต่มีการเพิ่ม mechanic ใหม่เข้ามาให้ตัวของจินน่าเนาะก็คือเมื่อ skill หนึ่งของจินน่าเนี่ยไอ้ลูกประคำเนี่ยมันกระเด้งไปโดนฮีโร่นะครับมันจะรีเลือดอ่าร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบนะตามเลเวลที่อัพเนาะแล้วก็คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าอ่า เอ พี นะครับก็คือ มัน heal ได้คล้ายๆ skill สองของมาจ้านะครับแต่ว่าไอตัว skill หนึ่งของไอจินน่าเนี่ยมันชิ่งได้ไงก็คืออันนี้ดอยยังไม่ชัวร์นะว่ามันนับว่าโดนตัวเดียว heal ร้อยห้าสิบหรือโดนหลายตัวก็เอาร้อยห้าสิบคูณจำนวนตัวที่โดนอะไรอย่างนี้หรือว่าโดนฮีโร่ซ้ำมันจะ heal ซ้ำหรือเปล่านะครับแต่ดอยคิดว่ามันน่าจะโดนซ้ำได้นอกจาก skill หนึ่งที่มันชิ่งได้ ถ้ามันชิ่งได้อย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่ทำให้ตัวของจีน่ามันเข้า fight ได้เก่งมากขึ้นเยอะมากๆนะในส่วนของ skill หนึ่งนะครับแล้วเขามีการ buff cooldown ให้ด้วยเนาะจากเจ็ดวิเหลือหกวิทำให้เราสามารถใช้ skill หนึ่งได้บ่อยมากขึ้นเนาะก็ดอยเชื่อว่าการ buff ครั้งนี้ทำให้จีน่ากลับมายืนเลนได้ง่ายมากขึ้นเยอะอยู่นะเพราะมันแบบ skill หนึ่งมันค่อนข้างคล้าย skill สองของมาจ้ามากๆนะการรีเลือดอะไรอย่างงี้แล้วมันชิ่งได้ไงอาจทำให้ team fight มันเก่งขึ้นแล้วก็ยืนเลนง่ายขึ้นเนาะอาจจะ nerf damage ลงไปหน่อยแต่ว่าถ้ามันยืนเลนง่ายขึ้น ตัวมันก็ค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับจินน่านะครับก็ ต้องรอติดตามดูนะว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับจินน่าใน patch ต่อไปนะว่ามันจะเก่งมากพอไหมแต่ดอยเชื่อว่าถ้าได้เข้า fight เนี่ยตัวมันน่าจะน่ารำคาญแล้วพอตัวแล้วมันอาจจะไม่ต้องออกรีเลือดแล้วมันอาจจะไม่ต้องออกแบบพวกเรียเวซิ่งแล้วเพราะว่ามันมันมีท่าหนึ่งที่จะรีเลือดได้อยู่แล้วไงมันอาจไม่เป็นออกแวมไพร์นะประมาณนี้สำหรับจินน่านะครับครับต่อมาครับมาดูในส่วนของตัวของมาจ้าครับรอบนี้โดน nerf หนักพอตัวนะครับอย่างแรกครับเรื่องของ passive ครับ passive มาจ้าโดน nerf ในเรื่องของความเร็วในการวิ่งนะครับปกติเนี่ย ทุกๆเลือดที่เสียไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาจ้าจะวิ่งเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอันนี้ปรับใหม่นะครับมาจ้าจะวิ่งเร็วขึ้นเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือเอ่อสมมุติเอ่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยหายไปหายไปครึ่งหลอดอ่ะก็จะวิ่งเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะวิ่งเร็วขึ้นเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือจะความเร็วการเคลื่อนที่มันก็จะลดลงระดับหนึ่งนะครับมันก็จะพลิ้วน้อยลงในสับมาจ้านะฮะอ่ะแต่ที่ดอยมองว่าหนักสุดน่าจะเป็นเรื่องของ ulti นะครับ ulti มาจ้า cooldown นานเพิ่มขึ้นนะครับปกติเนี่ย cooldown มาจ้าเวลสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ วินะครับอันนี้ปรับใหม่นะจะกลายเป็น cooldown ที่ สามสิบ วินะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นอ่าอารมณ์คล้ายๆเหมือนตอนเซฟิล่าตอนนั้นเลยอันนี้เพิ่ม ulti ให้ cooldown นานมากขึ้น หก วินะครับดอยมองว่าเยอะมากนะสำหรับตัวอย่างมาจ้าเนาะมันทำให้มาจ้าเนี่ยมีความสามารถในการเข้า fight ที่บ่อยน้อยลงนะดอยมองว่า patch หน้าเนี่ยมาจ้าเนี่ยได้รับความนิยมน้อยลงค่อนข้างเยอะนะสำหรับมาจ้านะแต่ดอยมองว่าตัวมันยังน่ารำคาญอยู่นะในส่วนของ skill ต่างๆนะครับแบบว่า skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันยังน่ารำคาญอยู่นะแต่ว่าดอยมองว่าเราจะฆ่ามาจ้าง่ายขึ้นใน patch ต่อไปนะครับประมาณนี้อ่าครับในส่วนของดีแลกเนี่ยดอยไม่ชัวร์มัน buff หรือ nerf อะไรมันพูดถึงเกี่ยวของ skill สองในจังหวะที่สองจังหวะดันเนี่ยอันนี้ดอยไม่ชัวร์ว่ามัน อ่าปรับในส่วนไหนในนี้ดอยยังไม่ confirm แล้วกันใครแปลออกก็บอกดอยด้วยนะฮะอันนี้ดอยขอฝากทุกคนไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคไปต่อครับในส่วนของ Max นะครับ Max Max ครับมีการปรับในเรื่องของ ulti เนาะให้มีเวลาในการล็อกหัวมากขึ้นนะปกติกด ulti ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเวลาหกวิให้ล็อกหัวเนาะอันนี้ปรับใหม่มีเวลาสิบวินะครับที่จะล็อกหัวอาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับอ่าโอเคตัวสุดท้ายนะครับมาดูตัวของ Laville ครับ Laville Laville เนี่ยมีการ nerf นะครับในเรื่องของ jungle นะฮะก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ Laville มันเก่งมากไปนะครับในตำแหน่งของ jungle เขาก็เลยมีการ nerf ครับเพิ่ม mechanic ในการทำ damage กับฮีโร่พวกสัตว์ป่าน้อยลงคือตีตี creep ป่าได้เบาลงนั่นเองทำให้ไม่สามารถฟาร์มป่าได้ไวเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็คือคล้ายๆพวกคาเฟนี่คล้ายๆพวกไฮอาเตะอะไรที่ที่ฟาร์มป่าช้าๆเนาะอ่าตัวของ Laville ใน patch ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันทำให้ตัวของ Laville เนี่ยไม่สามารถฟาร์มป่าได้ไวเท่าเดิมนะก็คือเวลแรกเนี่ยจะโดน nerf อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มตามเลเวลเนาะคล้ายๆพวกไฮอาเตะคาเฟนี่นั่นแหละนะครับดอยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า patch ต่อไปมันยังฟาร์มป่าได้อยู่ไหมแต่ดอยคิดว่าน่าจะฟาร์มป่าได้ ช้าลงค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับ patch ต่อไปนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ patch นี้เนาะ ก็ที่น่าสนใจก็จะมีเรื่องของ Laville นะครับโดน nerf นะครับทำให้เล่นป่ายากขึ้นนะฮะอ่ามาจ้าโดน nerf นะเล่นยากขึ้นนะ cooldown ulti มากขึ้นนะครับอ่าจินน่านะครับอ่าน่าเล่นนะอันนี้ skill หนึ่งมีรีเลือดนะฮะ cooldown น้อยลง เอ่อ Batman cooldown น้อยลงเยอะมากนะในส่วนของ ulti เวลสุดท้ายเนี่ยอ่า cooldown สิบห้าวิน้อยมากรีเลือดเยอะขึ้นนะฮะอาดูอิน buff นิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็คิวกรอส buff มาค่อนข้างเยอะเนาะ buff ในเรื่องของความสามารถในการทำ damage กับความสามารถในการเอาชีวิตรอดนะรีเลือดเยอะ cooldown น้อยลงนะแต่ว่าอาจจะไล่ฆ่ายากขึ้นนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ ครับก็ประมาณนี้สำหรับการปรับสมดุลฮีโร่นะโอเคนะครับก็ก็จริงๆเรื่องของสมดุลฮีโร่ของ patch นี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวดอยจะไปต่อในเรื่องของปรับสมดุลอ่าคาราโนเชสนะครับก็ใครอ่าไม่ได้สนใจเรื่องของคาราโนเชสก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับโอเคไปไปต่อเรื่องของคาราโนเชสกันนะฮะคาราโนเชสครับมีการปรับสมดุลกันต่อนะในเรื่องของไฮอาเตะอีกแล้วนะไฮเตะโดน nerf patch ที่แล้วมาตอนนี้ก็โดน nerf อีกรอบนะไฮเตะไอราคาหนึ่งบาทมันเก่งเกินไปจริงๆนะฮะก็โดน nerf นะจากปกติเนี่ยมันปาได้ห้าร้อยนะก็จะเหลือห้าร้อยเวลแรกเจ็ดร้อยห้าสิบเวลที่สองนะครับก็คือเวลสุดท้ายเนี่ยลดลงมาห้าร้อยเลยคือเบาลงมากนะฮะก็อาจจะทำให้ความนิยมของตัวไฮเตะมันลดลงนะเพราะปกติเนี่ย ไฮเตะเนี่ยเล่นกับ comp ไหนก็ได้นะมันค่อนข้างเก่งมากแม้ว่าจะราคาบาทเดียวนะครับมันก็คือเก่งมากเกินไปก็เลยโดน nerf หนักนะครับสำหรับไฮเตะเนาะ ครับต่อมาก็มีการปรับสมดุลในเรื่องของพวก comp ต่างๆนะ comp แรกที่ได้รับการ buff ก็คือเรื่องของ Assassin นะ Assassin ได้รับการ buff นะครับอย่างแรกครับเรื่องของสาม Assassin ปกติเนี่ยโอกาส cri มันจะเพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี cri damage เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ปรับใหม่กลายเป็น cri damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทนนะฮะก็คือเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าในส่วนของหก Assassin นะก็จะมีการเพิ่มอัตราการ cri เพิ่มมากลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนจากเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอ่า cri damage นะครับปกติ cri damage อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อมีหก Ass เนาะก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนก็คือ cri แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ดอยไม่ชัวร์เหมือนกันว่าหก Ass เนี่ยมันจะเก่งมากพอหรือเปล่าเนื่องจาก Ass บางตัวใน comp เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเก่งอย่างเช่นพวกซิลเอนโซอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควรดอยไม่ชัวร์เหมือนกันว่า ปรับมาในเรื่องของ comp นี้แล้วมันจะเก่งพอไหมนะสำหรับ Ass เนาะแต่ว่าก็ buff มานะครับก็น่าสนใจติดตามไปกันนะฮะ อ่ามีการ buff ในเรื่องของ Gunman หรือพวก carry ที่เป็นสายปืนนะพวกโมเลนนะฮะอ่าแวนคาเฟนี่นะฮะถ้าเกิดมีสี่ gunner นะฮะก็จะได้เป็น โอกาส cri เท่าเดิมนะแต่ว่าตีแรงขึ้นกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตีแรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยในสี่ gunner เนาะ อ่ะแล้วก็พวก shooter หรือ carry อะไรเนี่ยก็ปกติเนี่ยอ่าสี่ carry มันจะได้มีโอกาสตีเบิ้ลเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเป็นหก carry เนี่ยก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แทนจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอกาสติดมากขึ้นนะแต่ดอยมองว่า comp carry กับ gunman เนี่ยไม่ค่อยมีใครเขาเล่นกันหกตัวหรือสี่ตัวเท่าไหร่นะก็เลยมองว่าเฉยๆนะฮะโอเคมีการ nerf ตัวของ Fallen นะ Fallen Fallen เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมี mechanic ที่เวลาที่ Fallen สองตัวมันตีพร้อมกันอย่างเช่นเอานาคอสติดคอมโบ Fallen กับตัวของโอเมนตีพร้อมกันในเป้าเดียวกันมันจะมันจะสามารถทำคอมโบแบบ อาเผาเปอร์เซ็นต์เลือดพร้อมกันได้แบบแบบทับซ้อนกันแต่ patch ต่อไปเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้คอมโบอย่างนั้นได้แล้วคือสมมุติเราใช้ Fallen อยู่เงี้ยสองตัวตีพร้อมกันเป้าเดียวเงี้ยมันก็จะเผาได้แค่อันเดียวไม่สามารถเผาสองตัวพร้อมกันได้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Carano Change ใน patch ต่อไปนะก็มีการ buff Ass ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ เอ่อมีการ nerf ฟอร์เรนอีกครั้งนะครับสำหรับฟอร์เรนนะรอบนี้ก็ไฮเตะก็น่าจะจากน่าจะได้รับความนิยมน้อยลงนะสำหรับไฮเตะในคาโนเชสนะครับครับก็ประมาณนี้การสับ patch ใหม่ใน patch วันที่ สิบหก เดือน สี่เนาะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้เนาะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน